ไม่มีรถยนต์ ตามมาทางนี้ค่ะ บ้านหลังนี้นะคะ ราคาเพียง หกแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองค่ะ หกแสนห้าหมื่น บาทจริงๆนะคะ ราคานี้เสร็จสรรพพร้อมค่าโอน ค่าบ้าน ค่าที่ดินเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังนี้อยู่ที่บ้านพะเนา ตำบลพะเนา อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อยู่ใกล้ถนนเส้นหลัก สองสองหก โคราชบุรีรัมย์ เพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้น ใกล้สถานีตำรวจภูธรมะเริง เพียง หนึ่งร้อยแปดสิบ เมตรค่ะ ทำไมถึงขายถูกนั่นเหรอคะ หลังนี้มีข้อจำกัดเรื่องทางเข้าออกของตัวบ้านนะคะ ระยะทางประมาณ ห้าสิบ เมตร จากถนนซอย จนถึงตัวบ้าน ทางกว้างเพียง หนึ่งเมตรแปดสิบ เท่านั้น ซึ่งเหมาะสำหรับรถจักรยานยนต์หรือสามล้อพ่วงค่ะ หากท่านใดไม่มีรถยนต์ อยากมีบ้าน แต่ไม่มีเงินสด หลังนี้สามารถยื่นกู้ได้นะคะ โทรมาปรึกษาและนัดดูสถานที่จริง เพื่อประกอบการตัดสินใจตามเบอร์โทรที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ